สวัสดีครับผมนะวันนี้นะครับอยากจะมาแลกเปลี่ยนเรื่องของจุดประสงค์ของ workshop ของแนวการฝึกอบรมที่เป็น Training and Group Coaching ครับ workshop ของแต่ละท่านแต่ละสถาบันก็จะมีความแตกต่างกัน หลายคนบอกว่าหลักสูตรของอาจารย์มี workshop ไหม มีครับ แต่ workshop ของเราเพื่อให้ท่านเห็นประเด็นนะครับ workshop ของเราถูกออกแบบมาเพื่อจุดประสงค์สามอย่าง หนึ่งคือเพื่อให้ผู้เรียนมีกระบวนการของตัวเอง จุดประสงค์นี้สืบเนื่องมาจากอะไรนะครับ สืบเนื่องมาจากการว่า Training and Group Coaching นั้นเป็นการที่ให้ความรู้ผู้เรียน และให้ผู้เรียนนำความรู้ไปสร้างเป็นเทคนิคเป็นสไตล์ของตัวเอง ในการกลับไปปฏิบัติตัวในครั้งใหม่ งั้นถ้าเกิดเราให้ความรู้เสร็จแล้ว workshop นี้ครับจะไปทำให้เขาเกิดการทบทวน เอาความรู้มาสร้างเป็นกระบวนการของตัวเองครับ เพราะตอนเจอสถานการณ์ครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์นั้นเป็นสิ่งที่เขาเคยทำไม่สำเร็จ เช่น หัวหน้าสั่งงานเขามองว่าเป็นเรื่องของการสั่ง แต่ถ้าเกิดเขาสร้างกระบวนการใหม่ หัวหน้าสั่งงานเขาอาจจะรู้สึกว่าเออเขาไม่ชอบ แต่เขาติดอะไรครับ เขาติดหลุมพรางอะไร และเขาต้องแก้ไขมันอย่างไร ครั้งใหม่เขาต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับ เขาจะเอาความรู้ที่ได้เรียนมาสร้างเป็นกระบวนการ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับข้อสองคือผู้เรียนสามารถผสมความรู้เก่ากับความรู้ใหม่ได้ด้วยตัวเอง เขาบอกคนทุกคนครับมีประสบการณ์ในอดีตของตัวเองครับ ทุกคนผ่านความรู้มาพอสมควร มีความรู้อยู่เยอะ ย่อมมีในระดับหนึ่ง อดไม่ได้หรอกครับ ระหว่างการไปปฏิบัติ เขาจะต้องเอาความรู้เก่าผสมกับความรู้ใหม่ที่ได้เรียนวันนี้ที่เขาชอบนะครับ มาร่วมกันผ่าน workshop งั้นก็จะทำให้เขามีช่วงเวลาที่จะใช้การฉุกคิดของตัวเองว่าความรู้เก่าเขาเป็นยังไง และวันนี้เขาได้เรียนรู้อะไรที่เราเป็น training ให้เขาเนี่ย เป็นหลักการที่ถูกต้อง เป็นนิยามเป็นนิยามที่ถูกต้องเนี่ย มาเป็นความรู้ใหม่ มาผสมกัน ผ่านการทำ workshop อันที่สามครับ เพื่อสะท้อนหลุมพรางของตัวเอง หลุมพรางเป็นความเชื่อที่เป็นเชิงลบ ความคิดที่เป็นเชิงลบ ความรู้สึกที่เป็นเชิงลบ เขาเอาชนะได้ไหม workshop นี้ครับจะมีคำถามเช่น คุณติดหลุมพรางเรื่องอะไร คุณมีเทคนิคเอาชนะหลุมพรางได้อย่างไร การปฏิบัติตัวครั้งใหม่ของคุณจะเป็นยังไง เขาก็จะเอาหลักการทฤษฎีความรู้ที่เขาเพิ่งเรียนไปนะครับ มาผสมในการทำ workshop แต่ workshop ไม่ได้มาตอบคำถามของความรู้นะครับ เนื่องจาก Training and Group Coaching เป็นการทำให้เขาคิดถึงแต่เรื่องของตัวเอง คิดถึงสภาพแวดล้อมของตัวเอง คิดวิธีการที่เหมาะกับตัวเขาในสภาพแวดล้อมของเขา งั้น workshop เขาจะเอาความรู้ผสมกัน และสร้างกระบวนการโดยการตอบคำถาม เพื่อให้เขาออกจากหลุมพรางของตัวเขาเอง จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากเขาทำ workshop เสร็จครับ ก็คือเขาจะมี aha moment ว่าอ๋อ จริงๆแล้วกระบวนการที่เขาใช้อยู่เนี่ยเขาสามารถที่จะกลับไปใช้ประยุกต์ใช้ดำเนินการในครั้งต่อไปได้ด้วยตัวเขาเอง เพราะเขาเป็นผู้คิดกระบวนการอันใหม่ของเขา เขารู้หลักในการผสม เขาเข้าใจแล้วว่าเขาติดอะไร และเขาจะออกจากจุดนั้นได้อย่างไร นี่แหละครับคือเป้าหมายของ Training and Group Coaching โดยแทรก workshop ในระหว่างสไลด์ หลังจากให้ทฤษฎีให้ความรู้เรียบร้อยแล้ว เขาจะได้ประยุกต์ใช้ทันทีครับ สำหรับนี้ผมขออนุญาตอธิบายเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ